สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเพื่อนจะมานำเสนอสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งสื่อที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ มีเรียกว่าเกมร้านค้าจำลองค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่ใช้การผลิตมาจาก Canva AI ค่ะ ซึ่งเกมของเรานะคะ จะมีหน้าตาดังนี้ค่ะ มีการลงชื่อผู้เล่น มีกติกา มีระดับความยากง่ายของเกม เมื่อเรามีการลงชื่อเล่นเกมแล้วนะคะ เมื่อมาถึงหน้าในการเลือกโจทย์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ระดับ ระดับที่ 1 คือระดับง่าย ระดับที่ 2 คือระดับปานกลาง ระดับที่ 3 คือระดับยากค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นกันด้วยที่ระดับง่ายนะคะ โดยในหน้าตาของด่านที่ 1 ระดับง่าย จะเป็นในเรื่องของการที่นักเรียนนะคะ จะมีเงินพกเงินมาจำนวน 100 บาท แล้วเราจะมีโจทย์จำนวน 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนน ดังนี้ค่ะ ต้องการซื้อนมกล่องราคา 18 บาท ต้องการซื้อขนมปังราคา 12 บาท เราก็จะนำ 18 กับ 12 มาบวกกันนะคะ เท่ากับ 30 เมื่อได้แล้ว เราก็จะนำ 100 บาทที่เรามีอยู่ ลบกับค่าราคาสินค้า ก็จะได้เงินคงเหลือ เมื่อเราตอบไปแล้วนะคะ จะมีการแสดงผลลัพธ์ว่าเราตอบถูกหรือเราตอบผิด เมื่อเราตอบถูก คะแนนของเราก็จะขึ้นในมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ และความคืบหน้าของเราก็จะเลื่อนไปค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ จนเต็มหลอด ข้อที่ 2 เราต้องการซื้อยางลบราคา 8 บาท ต้องการซื้อสมุดราคา 35 บาท บวกกันซิได้เท่าไหร่ 8 บวก 35 เท่ากับ 43 ค่ะ เรานำ 100 ลบกับ 43 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ 57 เราตรวจคำตอบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราถูกต้องคะแนนเราก็จะเพิ่มขึ้น ความคืบหน้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าสมมุติเราตอบผิดล่ะคะ มันก็จะขึ้นว่าไม่ถูกต้องนะคะ คะแนนของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้น ความคืบหน้าของเราก็ยังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงระดับที่ 3 ขออนุญาตสคิปไประดับที่ 3 หน้าข้อที่ 5 เลยนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้าย เราจะแสดงผลคะแนนที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือเราได้ทั้งหมด 22 เต็ม 30 ค่ะ หลักการผ่านเกณฑ์จะต้องผ่านทั้งหมด 60% ขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ก็คือ 18 คะแนนเป็นต้นไปค่ะ เมื่อเราเล่นเกมผ่านแล้ว เราสามารถที่จะกลับมาดูข้อความได้ว่า ผู้ที่เล่นเกมเมื่อสักครู่นี้มีคะแนนเท่าไหร่ ชื่ออะไร และในแต่ละระดับได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ